การหักภาษีณที่จ่ายตามเงื่อนไข 3 ที่เรียกว่าออกให้ครั้งเดียว จุดเด่นของเงื่อนไขนี้ก็คือว่าผู้ว่าจ้างหรือผู้จ่ายเงินนะคะ เขาจะเป็นผู้ออกภาษีหักณที่จ่ายให้กับผู้รับจ้างนะ แต่ว่าผู้รับจ้างจะไม่ได้รับเงินเต็มจำนวนนะ ไม่เหมือนกับเงื่อนไข 2 ที่เป็นการออกให้ตลอดไปนะคะ ตัวนั้นน่ะจะเป็นการที่ผู้ว่าจ้างเนี่ยเขาออกค่าภาษีหักณที่จ่ายให้ และผู้รับเงินเนี่ยเขาก็จะได้รับเงินเต็มจำนวนที่ตกลงกันไว้ แต่กรณีนี้เงื่อนไข 3 ผู้ว่าจ้างออกภาษีหักณที่จ่ายให้ แต่ผู้รับเงินกลับไม่ได้รับเงินเต็มจำนวน มีวิธีการคิดและคำนวณอย่างไร ไปดูกันเลย
วิธีการหักภาษีณที่จ่ายตามเงื่อนไข 3 ออกให้ครั้งเดียวนะคะ เงื่อนไขนี้จะมีวิธีการคิดคำนวณ 2 step นะคะ step แรกเนี่ยให้หาภาษีหักณที่จ่ายที่นายจ้างออกให้ก่อนนะ วิธีการคำนวณ step นี้ก็คือว่าคำนวณเหมือนกับภาษีหักณที่จ่ายตามปกติเลยนะคะ คำนวณแบบปกติคือแบบไหน ก็คือเอาเงินได้ที่เราจ่ายเนี่ยค่ะ คูณกับอัตราภาษีนะคะ ก็จะออกมาเป็นภาษีหักณที่จ่ายที่นายจ้างออกให้ ตัวอย่างเช่นนะคะ นายจ้างหรือว่าผู้จ่ายเงินเนี่ยจ่ายค่าบริการ 10,000 บาท ค่าบริการนะคะ มีอัตราภาษีหักณที่จ่ายอยู่ที่ 3% ก็เอา 10,000 นี่แหละ คูณกับ 3% ก็จะเป็นภาษีหักณที่จ่ายที่นายจ้างออกให้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเงินได้ของผู้รับเงินด้วยนะคะ ดังนั้น step ต่อไปนะคะ ก็ต้องเอาเงินภาษีหักณที่จ่ายที่นายจ้างออกให้จำนวนนี้นะคะ ไปรวมกับเงินได้เพื่อที่จะหาภาษีหักณที่จ่ายที่นำส่งสรรพากรจริงๆ ต่อไป step ที่2นะคะ ก็คือการหาภาษีหักณที่จ่ายที่นำส่งสรรพากร วิธีการคำนวณก็คือเอาเงินได้บวกกับภาษีหักณที่จ่ายที่นายจ้างออกให้ ซึ่งเราคิดเอาไว้ใน step ที่1นะคะ มาคูณกับอัตราภาษีของประเภทเงินได้นั้นๆ อีกครั้งหนึ่ง จึงจะเป็นภาษีหักณที่จ่ายที่เป็นยอดที่ต้องนำส่งสรรพากรจริงๆ ดังตัวอย่างข้างต้นเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือว่าผู้จ่ายเงินจ่ายเงินได้ค่าบริการ 10,000 บาทนะคะ ก็เอา 10,000 บาทเนี่ยมาบวกกับภาษีหักณที่จ่ายที่เราคิดไว้ step ที่ 1 คือ 300 ก็จะเป็นเงินได้ที่ใช้ในการคำนวณภาษีหักณที่จ่าย ซึ่งต้องนำส่งสรรพากรคือ 10300 จากนั้นก็นำเงินได้นะคะ ซึ่งใช้เป็นฐานในการคำนวณภาษีหักณที่จ่ายเนี่ยคือ 10300 นี้นะคะ มาคูณกับอัตราภาษีตามประเภทเงินได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในตัวอย่างเนี้ยอัตราภาษีของค่าบริการก็คือ 3% ก็เอา 10300 เนี่ยมาคูณกับ 3% นะคะ จะเป็นภาษีหักณที่จ่ายที่จะต้องนำส่งสรรพากรคือ 309 คราวนี้เราก็มาดูว่า เมื่อเราได้จำนวนเงินที่จ่ายแล้ว เมื่อเราได้ภาษีหักณที่จ่ายที่ต้องนำส่งสรรพากรแล้ว เราจะต้องจ่ายเงินให้กับผู้รับเงินเท่าไหร่ วิธีการก็คือเอาเงินได้ที่รวมภาษีหักณที่จ่ายของ step ที่ 1 คือ 10300 เนี่ยค่ะ มาหักภาษีหักณที่จ่ายออก ใน step ที่ 2 ก็คือ 309 นะ 10300 หัก 309 นะคะ ก็จะเหลือเงินที่ผู้รับเงินจะได้รับจริงๆนะคะ อยู่ที่ 9,991 จะสังเกตได้ว่าผู้รับเงินจะได้รับเงินไม่เต็มจำนวน คือได้รับเงินไม่ถึง 10,000 บาทตามที่ตกลงกันไว้ ก็คือมีบางส่วนที่เป็นส่วนเกินที่ผู้รับเงินเนี่ยจะต้องออกค่าภาษีหักในจ่ายให้กับตัวเองด้วยนะ สุดท้ายนะคะ มาดูวิธีการกรอกข้อมูลลงในหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย 50 ทวินะคะ ก็คือระบุประเภทเงินได้นะคะ ตัวอย่างนี้ก็คือเขาจ่ายค่าบริการก็ระบุเป็นค่าบริการนะคะ ช่องต่อมาให้ใส่วันเดือนปีที่จ่ายนะ ช่องต่อไปก็คือจำนวนเงินที่จ่ายเนี่ยค่ะจำนวนเงินที่จ่ายเนี่ยก็คือเงินได้ที่ตกลงกันไว้บวกกับภาษีที่นายจ้างออกให้ก็คือ 10300 ช่องต่อไปให้ใส่ภาษีหักณที่จ่ายตาม step ที่ 2 ที่เราคิดไว้นะคะ ก็คืออัตราภาษีของประเภทเงินได้นั้นๆ ในตัวอย่างนี้นะคะ ภาษีหักณที่จ่ายก็จะอยู่ที่ 309 คือ 3% ของ 10300 นะคะ ก็คือเงินได้ที่จ่ายนี่แหละ แล้วก็มากรอกยอดรวมและภาษีที่หักนำส่งช่องนี้นะคะ สุดท้ายนะคะ ให้มาติ๊กถูกตรงเงื่อนไขนะคะ ช่องนี้เงื่อนไข 3 ออกให้ครั้งเดียว โอเค เรียบร้อยนะคะ นี่คือวิธีการคำนวณภาษีหักณที่จ่ายตามเงื่อนไข 3 ออกให้ครั้งเดียวค่ะ